อ่า มุกทำไรเหรอ
พี่ วันๆกินแต่เหล้า หัดดูชาวบ้านชาวช่องเขาบ้างดิ เขามีบ้านมีรถกันหมดแล้วอะ แล้วดูพี่ดิมีอะไรบ้าง พี่จำไม่ได้หรอ ตอนที่พี่ขอมุกแต่งงานนะพี่สัญญากับแม่มุกว่ายังไง พี่บอกว่าจะดูแลมุกอย่างดีไม่ใช่หรอ แล้วดูตอนนี้ดิ
อืม
ค่ะแม่ สบายดีค่ะ พี่คิวเหรอคะ พี่คิว ดูแลหนูเป็นอย่างดีเลยค่ะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ ค่ะ พี่ เดี๋ยวฉันไปขายผักก่อนนะ ฉันทำอาหารไว้แล้วอ่ะอยู่ในห้องครัว อย่าลืมกินล่ะ
อืม
ผักไหมจ๊ะ ผักสดๆจ้า ผักไหมจ๊ะ มีหลายอย่างเลยนะ
กาแฟนี่อร่อยดี
อ้าวนั่นมุกนี่ อ้าวมุก ทำไมมานั่งขายผักตรงนี้อ่ะ
เออ ฉันก็ต้องทำมาหากินน่ะ
นี่ใครเหรอที่รัก
อ๋อ นี่เพื่อนสมัยเรียนอ่ะ เมื่อก่อนนะทั้งเรียนเก่งทั้งเป็นหัวหน้าห้อง ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ยากจนอะไร แต่เสียดายได้แฟนไม่เอาไหนไปหน่อยชีวิตก็เลยต้องมานั่งขายผักตรงเนี้ย
ถึงแฟนฉันจะเอาไหนหรือไม่เอาไหนอ่ะเธอก็ไม่มีสิทธิ์มาพูดนะ
ไปเหอะที่รัก
จ้ะ
เฮียครับ ที่นี่มีงานอะไรให้ผมทำไหมครับ ให้ผมยกของก็ได้นะครับผมทำได้หมด ขอบคุณครับเฮีย